คุณเดี๋ยวมันก็แห้งเข้ากันนะเนี่ย
นี่ มันเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็จะเป็นสีเนี้ย
เดี๋ยวพอมันแห้งอะมันก็เป็นสี
ไม่
ตอนแรกมันเป็นสี
เนี้ยค่ะ
ก็ไม่ผมบอกของเก่าสีสวยกว่าไง
เนี้ย
นี่
แต่มันเข้าสีเราเสร็จต้องรอก่อนเลย
ของเก่า
มันหอมเนาะ
หอมมากมา
เติมขมิ้น
ขมอ่ะเด็
ไม่ไม่ได้มากเกินมากเกินไปมันขมจ้า
อืมขมิ้นมันใส่เยอะแล้วมันขม ใช่
นะ
ไอ้พวกแกงเหลืองพวกนั้นใส่เยอะก็ขมไม่อร่อย
มันฝาด
แต่ที่เขา
สีพอประมาณไง
ไปซื้อกระป๋องเฝอมา
ก็ใช่ไง
แล้วก็เอาไอ้ไอ้ไอ้หลอดอะ
นักเรียนจะเปลี่ยนใจเอาไปสับไหม
มาแตะแตะแล้วก็ทำเป็นทำเป็นเม็ดอะแล้วก็ใส่โหลขายอะพี่
เอาไปเอาไปเอาชามมาค่ะเนี่ยเอามา
ขายดีมากสมัยก่อน
นักเรียนจะเปลี่ยนใจไปสับไม่งั้นคุณกินคุณจะระคายปากมากเลยนะ คุณไปเลือกใบกระวานกับไอ้นี่ออกไปเลยนะไอ้
อืม
เดี๋ยวดูสิคุณสม คุณเกษมสตรีคุณเกษมเนี่ย ผู้หวังดี
ครับ
เราหักขาไอ้อบเชยท่อนใช่ไหม
ใช่ไหม หักซะจน
หักให้เอาให้กินง่ายๆ
เอาใส่ไปในชามคุณเกษมคนเดียวเลยค่ะ
ได้ได้ อร่อย
อร่อย
ผม
นั่ง
เฉียบ
เป็นยาผมเป็นยาผม
นั่งนั่งกินไปน้ำ
ไม่
เป็นยา
มันจะได้กินนานๆไงอาจารย์
นั่ง นั่งกินไปน้ำตาร่วงเลยนะอ่ะไปก่อนไป ไปไปไปเลือกเอาก่อนเลยเดี๋ยวจะผัดข้าวไป
ผมเป็นยาเฉย.